ผมมั่นใจว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายหรอกครับ เพราะจะต้องออกพระราชบัญญัติประเทศไทยเป็นรัฐภาคีครับผม เป็นรัฐภาคีของสหประชาชาติ งานนี้ถ้าประเทศไทยยังฝ่าฝืน ผมบอกได้เลยนะครับ จะมีอะไรอีกเยอะ นะครับ อันนี้ต้องขอเรียนชี้แจงในประเด็นเหล่านี้ด้วย เดี๋ยวผู้สื่อข่าวคงต้องไปดูหลักกฎหมายที่เราส่งไปให้ดู ว่าอะไรคือเจตนารมณ์อะไรคือข้อบัญญัติที่มีมาแล้ว และอะไรคือจารีตประเพณี ธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่ปฏิบัติกันมานะครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญของระบบการศึกษาของชาติไทย ที่ผมต้องมาวันนี้เพราะว่าเราทนไม่ได้จริงๆ
ตั้งกองทุนการศึกษาเพื่อดูแลค่ะ ตรง
อาจจะแสวงหาผลประโยชน์ให้กับผู้บริหารก็ได้ คล้ายๆที่ว่าตอนนี้โรงเรียนจะเป็นนิติบุคคลแล้วอ่ะต่อไปเนี่ยก็คือว่าเก็บค่าใช้จ่ายคุณก็ไม่มีเพดานควบคุมนะเท่าไหร่ก็ไม่รู้ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ขณะนี้คือผู้ปกครองบอกว่าตอนนี้ก็ไม่ได้เรียนฟรีแล้วคุณหมอคือใช่ตอนนี้ขนาดไม่ได้เรียนฟรีแล้วรัฐกำหนดนะคุณจะต้องเสียค่าใช้จ่ายบางคนบอกว่าถึงสองหมื่น
เรียนนี่เงินค่าบำรุงอักษรเก็บปีละร้อยหกสิบบาทต่อปี แต่อันนี้เกณฑ์ไม่มีครับ แล้วคุณเอาเกณฑ์ตรงไหน ในขณะที่กฎหมายรัฐธรรมนูญบัญญัติให้การศึกษาแบบให้เปล่า
ไงต่อจากนี้อะ
คือตอนนี้ผมก็ต้องให้ผู้ใหญ่ดูว่าสิ่งที่เรามาแสดงเจตนารมณ์ให้ท่านกลับไปดูว่า